สวัสดีครับจากเพจ Half Realtor นะครับช่อง YouTube Half Realtor นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมแปลงใหญ่ติดถนนพหลโยธินอีกสักแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่บริเวณใกล้จุดตรวจสภ.แม่ลาวนะครับส่วนแยกนะครับ แปลงนี้นะครับ ตอนนี้ให้ เขาเช่าทำนาอยู่นะครับแปลงนี้มีขนาดนะครับ20 ไร่ 73.8 ตารางวานะครับโฉนดรวมจะ เป็น5โฉนดนะครับตรงนี้นะครับ หน้ากว้างติดถนนพหลโยธินนะครับประมาณ125 เมตรนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่วนของด้านหลังนะครับจะในโฉนดนะครับจะติดกับเป็นในส่วนของแม่น้ำแม่ลาวนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแนวแม่น้ำเดิมนะครับ แล้วก็วิวด้านหลังนะครับก็จะเป็นวิวภูเขานะครับสวยงามครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับตอนนี้เทศบาลตำบลปากก่อดำนะครับ 1.2 กิโลเมตรนะครับตลาดสดปากก่อ 1.5 กิโลเมตรนะครับแยกแม่สวย 5 กิโลเมตร วัดร่องขุ่น 4.5 กิโลเมตรนะครับเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย 15 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ สวยครับ ด้านตรงข้ามจะเป็นสถานีใบยาสูบของจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับทักเข้ามาทางเพจหรือช่อง YouTube เราได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางทั้งช่องทางเพจและก็ YouTube ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆที่ผมจะนำมาเสนอท่านนะครับยังไงนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ